เกลือแร่ตัวสำคัญที่ทำให้เราออกกำลังกายได้อึดคือตัวนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทราบไหมคะ การที่เราจะออกกำลังกายได้อึดเกลือแร่ช่วยนะคะ เกลือแร่สำคัญตัวนั้นก็คือแคลเซียมค่ะเพื่อนๆ เพราะแคลเซียมเป็นโครงเป็นโครงสร้างของการทำงานของกล้ามเนื้อเรา การที่เราจะออกกำลังกายได้อึดแคลเซียมในเลือดเราก็ต้องอยู่ในภาวะสมดุลนะคะเพื่อนๆ เราถึงจะมีแรงออกกำลังกายได้อึดค่ะ มีแรงเราถึงเราถึงจะออกกำลังกายได้เต็มที่ ขึ้นอยู่กับการทำงานขึ้นอยู่กับการทำงานของแคลเซียมในเลือดเรานะคะเพื่อนๆ แคลเซียมในร่างกายเราเป็นองค์ประกอบหลักของกระดูกนะคะเพื่อนๆกระดูกเราหน้าที่เขาคือพยุงร่างกายเราใช่ไหมคะ แต่หน้าที่สำคัญของกระดูกก็คือเป็นสต็อกแคลเซียมที่เป็นสต็อกของแคลเซียมนะคะ กระดูกเราเป็นสต็อกของแคลเซียมที่จะส่งแคลเซียมไปอยู่ไปใช้ส่วนต่างของร่างกาย ก็มาจากกระดูกเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ เพราะสต็อกเราเป็นกระดูกของแคลเซียมค่ะ ที่กระแสเลือดเรามีแคลเซียมลดลงกันเมื่อไหร่ที่มีเรามี แคลเซียมในกระแสเลือดลดลงนะเพื่อนๆ เราจะมีอาการแสดงออกค่ะ ชาปลายนิ้ว ชาบริเวณปากอยู่ที่น่องได้ง่ายค่ะ หายใจลำบากกลืนลำบาก อาการเหล่านี้เป็นอาการของการขาดแคลเซียมในเลือดนะคะเพื่อนๆ การทำงานในการทำงานในส่วนต่างๆของร่างกายในส่วนที่ใช้กล้ามเนื้อ ถ้าขาดถ้าขาดแคลเซียมจะทำงานไม่ปกตินะคะ เพราะแคลเซียมเป็นสารสื่อประสาททำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ค่ะ กล้ามเนื้อเช่นกล้ามเนื้อหัวใจก็หัวใจเราก็เป็นกล้ามเนื้อนะคะ ถ้าเราขาดแคลเซียมในเลือดก็มีมีผลต่อหัวใจเราค่ะ เพราะหัวใจเราเป็นกล้ามเนื้อนะคะ การทำงานทุกส่วนในร่างกายที่เป็นกล้ามเนื้อ ถ้าเราขาดแคลเซียมในเลือดจะมีผลกระทบถึงกันนะคะเพื่อนๆต้องรักษาสมดุลแคลเซียมเราตลอดชีวิตตลอดเวลาเลยนะคะเพื่อนๆแต่แรกเกิดจนถึงอายุ ยี่สิบ เนี่ยเป็นช่วงที่เราสร้างโครงกระดูกสร้างร่างกายสร้างกระดูกเราต้องมีแคลเซียมใช่ไหมคะช่วงหลังอายุ ยี่สิบ ก็เป็นช่วงเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกของเรา จำเป็นต้องเติมแคลเซียมเข้าไปตลอดเวลาของช่วงอายุนะคะเพื่อนๆเราอย่าอย่าเราอย่าไปทำลายแคลเซียมหรือไปเร่งการทำลายของแคลเซียมของหนึ่งค่ะงดสูบบุหรี่ค่ะงดชากาแฟค่ะสามงดน้ำอัดลมค่ะสี่งดกินเค็มค่ะอาหารทั้งสี่ตัวนี้จะเป็นตัวดึงแคลเซียมออกจาก ในเลือดเรานะคะถ้าแคลเซียมในเลือดลดลง ร่างเขาก็จะไปดึงแคลเซียมจากกระดูกออกมาเพื่อรักษาสมดุลในแคลเซียมในเลือดให้ปกติก็จะเกิดทำให้เราเกิดภาวะกระดูกพรุนเพราะว่าเราถูกดึงแคลเซียมจากกระดูกไปไม่ใช่ แคลเซียมในกระดูกลดลงแล้วจะดึงในเลือดมาโปะที่กระดูกไม่ใช่นะคะ แคลเซียมในเลือดลดลงร่างกายจะดึงแคลเซียมจากกระดูกมารักษาสมดุลที่แคลเซียมในเลือดค่ะทำให้กระดูกเราพรุนได้นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นอาหารสี่อย่างที่กล่าวมาเราควรหลีกเลี่ยงนะคะเพื่อรักษาแคลเซียมในกระดูกในเลือดของเราให้เป็นภาวะสมดุลค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากคุณหมอสรินนะคะดรสริน Health Channel ค่ะขอบคุณน้อยได้ใหม่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูน้อยได้ที่ Facebook และ YouTube ที่ชื่อว่าครูน้อยพาลดความอ้วนนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ